แกรี่ เนวิลล์ตำนานแบ็คขวาของ Manchester united ยอดสโมสรของศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษกล่าวว่า ปีศาจแดง ควรจะต้องดึงแฮร์รี่ เคนดาวยิงทอตอแน่มหอทสเปอร์มาร่วมทัพให้ได้ในช่วงซัมเมอร์นี้ เพื่อที่จะได้มีโอกาสลุ้นแชมป์ลีกอย่างเต็มตัว ในตลาดรอบนี้แมนยูไนเต็ดสร้างความฮือฮาด้วยการดึงทั้งเจดอนซานโชและราฟาแอลวารานมาเสริมแกร่งโดยเชื่อกันว่าทั้งสองคนมีค่าตัวรวมกันอยู่ที่ 114 ล้านปอนด์ ประมาณ 5,244 ล้านบาท ซึ่งนั่นก็ทำให้หลายคนมองว่าตอนนี้ทีมของกุนซือโอเล่กุนนาโซชามีขุมกำลังแข็งแกร่งพอที่จะมีลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกในฤดูกาล 2021-22 เนวิลเผยระหว่างจัดรายการในสกายสปอร์ตสื่อกีฬาชั้นนำของเมืองผู้ดีว่า ความรู้สึกของผมก็คือพวกเขา ซานโชกับวาราน ไม่สามารถมีผลกระทบกับทีมได้ในระดับเดียวกับที่เฟอร์กิล ฟานไดและออลิสซงเคยทำได้หลังจากทั้งคู่เคยช่วยให้ทีมของพวกเขาเก็บไป 95 คะแนนจนได้แชมป์ลีกไปครอง ผมคิดว่าพวกเขา แมนยูไนเต็ด จะเก็บแต้มได้น้อยกว่านั้นเชลซีเสริมแกร่งด้วยการเอาโรเมลู ลูคาคูมาร่วมทีมส่วนแมนซิตี้ก็ได้ แจ็ค กรีลิชอมาร่วมทัพและถ้ายังได้เคนอีกแล้วก็มันก็จะเป็นปัญหาใหญ่สำหรับแมนยูไนเต็ดเลย ผมไม่เข้าใจว่าทำไมแมนยูไนเต็ดถึงไม่เดินเครื่องมากกว่านี้ในตลาดซื้อขายนักเตะรอบนี้ พวกเขามักจะตามล่านักเตะชาวอังกฤษที่เก่งที่สุดและที่เล่นอยู่ในพรีเมียร์ลีกอยู่เสมอในเมื่อนักเตะอย่างอองโตนี่ มาซิยาน เดเนียลอ เจมส์ เจสซี่ ลินการ์ดมีโอกาสโดนโละออกไปแล้วนะทำไมพวกเขาถึงไม่ล่าตัวแฮร์รี่ เคนกัน ถ้าเกิดเคนย้ายมาอยู่กับแมนยูไนเต็ดพวกเขาก็มีโอกาสเก็บ 94 หรือ 95 คะแนนได้เลยยังไงซะพวกเขาก็ต้องหาตัวแทนของเอดินสัน คาวานี่กับมาร์ซิยานอยู่แล้วมาร์ซิยานเล่นได้ต่ำกว่ามาตรฐานส่วนคาวานี่ก็น่าจะไม่ได้อยู่กับทีมนานนักทำไมพวกเขาถึงไม่ดึงตัวเขาให้ได้ตั้งแต่ตอนนี้กัน ผมไม่มั่นใจว่าแค่ซานโชกับวารานจะทำให้พวกเขาคว้าแชมป์ลีกมาครองได้ แมนยูไนเต็ดต้องมีกองหน้าตัวกลางที่ดีใน 12 เดือนต่อจากนี้และพวกเขาก็ต้องทุ่มเงิน 150 ล้านปอนด์เพื่อเรื่องนั้นต่อให้ไม่มี ควร มาต้ากับลินการ์ดพวกเขาก็น่าจะยังโชว์ฟอร์มที่ดีออกมาได้ แต่หากเคนเข้ามาอยู่กับทีมแล้วแล้วก็เขาก็จะเป็นคนที่สร้างความแตกต่างได้อย่างมากเลยทีเดียว